สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนให้กับเพื่อนๆนะครับดู ตัวกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับที่ผมติดตั้งไปนะครับแล้วก็เราจะมาดูซิว่าเราจะ ใช้มือถือมากกว่า2ตัวเนี่ยดูพร้อมกันได้ไหมจะเกิดปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ต้องมีจุดสังเกตอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ ตัวอุปกรณ์ที่เราต้องการจะดูภาพจากกล้องวงจรปิดตัวนี้กันนะครับ โอเคมาต่อกันนะครับตอนนี้นะครับผมมีอุปกรณ์สำหรับดูกล้องวงจรปิดนะครับ2ตัวด้วยกันนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น ตัวแท็บเล็ตนะครับใช้แทนมือถือเนาะก็คือหลักการเหมือนกันนะครับเป็นแท็บเล็ตที่เป็น ระบบปฏิบัติการ Android นะครับดูจากไอคอนดูจาก หน้าจอแล้วนะครับส่วนตัวขวามือตัวนี้จะเป็น แท็บเล็ตนะครับก็ใช้แทนตัว iPhone ไปแล้วกันนะครับหลักการก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็น iOS ตัวนี้เป็น Android นะครับดูซิว่าเราจะดูกล้องวงจรปิด V380 Pro เนี่ย โดยใช้แอป V380 Pro เนี่ยเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับดูเหมือนกันเนี่ยเราจะดูได้ยังไงหน้าตาคล้ายเคียงใกล้เคียงกันไหมนะครับ แล้วก็ มีจุดไหนที่เราจะต้องสังเกตบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดที่ตัว iPhone หรือว่าตัว iPad ตัวนี้ก่อนนะครับเราก็เปิดที่แอปพลิเคชันขึ้นมาเลยนะครับ เหมือนเดิมมันจะแจ้งอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับตอนนี้ เนื่องจากว่าเมื่อกี้ผมมีการเข้าแอปพลิเคชันไปแล้วนะครับตอนนี้ การใช้งานของแอปพลิเคชันก็เหมือนมีการจำกัดเวลาการใช้งานนะครับอันนี้ผมก็จะ แตะเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับมันก็จะแจ้งว่า มีการหมดอายุการใช้งานนะครับ แล้ว ข้อมูลประจำตัวหมดอายุโปรดเข้าสู่ระบบอีกครั้งแล้วกด confirm ไปนะครับมันก็จะมาที่หน้าล็อกอินเหมือนเดิมนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับที่ตัว Android นะครับผมก็จะเปิดแอปพร้อมกันเหมือนกัน นะครับ ดูซิว่าทั้ง Android ทั้ง iOS เนี่ยหน้าจอมันเหมือนกันไหมครับทีนี้ถ้าขึ้นเป็น หน้าจอโฆษณาขึ้นมาก็ไม่สนใจนะครับเราก็ไปแตะที่เข้าสู่แอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ก็คือเข้าสู่ระบบค้างไว้นะครับ แจ้งอีก ข้อสังเกตนะครับคือว่าถ้าเครื่องไหนทำการล็อกอินค้างไว้นะครับล็อกอินค้างไว้ เราจะไม่สามารถเข้าอีกเครื่องหนึ่งค้างไว้พร้อมกันได้นะครับมันต้องค้างไว้ได้แค่ตัวใดตัวหนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นตัวหลักนั่นเองนะครับแต่ถ้าตัวอีกตัวหนึ่งจะเข้ามาดูเราก็ต้องล็อกอินโดยใช้รหัส User Password เหมือนกับเครื่องที่เราได้ลงทะเบียนไว้ นะครับตัวอย่างเช่นถ้าเครื่องนี้จะเข้าสู่ระบบเพื่อดูกล้องตัวเดียวกันนะครับผมก็จะ กดเข้าสู่ระบบไปนะครับแล้วจุดสังเกตก็คือก็เหมือนเดิมครับการเข้าสู่ระบบเราก็จะไป มีอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับทีนี้เดี๋ยวผมกรอกรหัสผ่านนิดนึงนะครับ โอเค กรอกรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับหน้าจอนี้ดับไปไม่เป็นไรนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง กดดูกล้องที่ เครื่อง Android นะครับนี่นะครับ ดูซิว่า หน้าตาการดูภาพบนกล้อง บนอุปกรณ์ Android กับ iOS เนี่ย มันดูเหมือนกันไหมนะครับสภาวะเหมือนกันไหมก็กดเข้าสู่ระบบไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องตัวเดียวกันนะครับดูจากรหัสนะครับนี่นะครับรหัสเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดดูกล้องเลยนะครับ นี่ไหมครับมุมเดียวกันนะครับมุมเดียวกันอันนี้ Android อันนี้ iOS นะครับทีนี้เราจะลองควบคุมตัวกล้องกันนะครับมันจะมี เครื่องมือสำหรับควบคุมกล้องนะครับกดบนล่างซ้ายขวาอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนกัน Android ก็ตัว iOS ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งงานที่ iOS ดูซิว่ากล้องของ ทาง Android หมุนตามไหมนะครับก็คือดูพร้อมกันมากกว่า1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดไปทางซ้ายดูนะครับ อันนี้แพนทางซ้ายนี่หมุนตามไหมครับผมไม่ได้แตะทางนี้นะครับสั่งตรงนี้ ลองทางขวา ดูทางนี้ไหมครับสั่งตัวไหนตัวนั้นไปก่อนอีกตัวตามนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเงยขึ้นดูบ้างนะครับ นี่เงยขึ้นอันนี้ทำตามนะครับทีนี้เดี๋ยวผมสั่งตัวนี้บ้างนะครับสั่งตัวนี้ที่เป็น Android บ้างให้ก้มลงนะครับ เห็นไหมครับ ผมสั่งที่นี่แต่อันนี้ไปก่อน แสดงว่าอะไรแสดงว่า เกี่ยวข้องกับระบบปฏิบัติการด้วยเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตด้วย ตัวเนี้ย มัน เหมือนกับว่ามันทำงานได้เร็วกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ประสิทธิภาพดีกว่าอันนี้เป็นแท็บเล็ตแบบราคาไม่แพงเนาะแต่ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตที่มีคุณสมบัติสูงกว่า เพราะนั้นเนี่ยการทำงานตัวนี้ก็จะดีกว่านะครับเดี๋ยวผมลองกดก้มลงอีกนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ไปก่อนอันนี้ตามซึ่งเราควบคุมที่นี่นะครับไม่ได้ควบคุมที่นี่นะ เดี๋ยวลองแพนทางซ้ายเห็นไหมครับ ตัวนี้ไปก่อนตัวนี้ตามนะครับ ก้มลงนะครับ อันนี้เป็นหน้าบ้านหอพักผมนะครับ ทีนี้เงยหน้าขึ้นเมื่อกี้เห็นนกมาเกาะนะครับดูภาพเคลื่อนไหวอันนี้คือดูสถานะณปัจจุบันนะครับ นี่ดูสถานะณปัจจุบันนะครับเนี่ย นกกำลังอยู่ด้านหน้านะครับก็คือให้เราเห็นภาพเคลื่อนไหวเลยนะครับว่านี่คือสภาพ การเคลื่อนไหวของจริงนะครับณปัจจุบันนะครับที่เราเปิดดูกล้อง ก็เหมือนว่าเราเข้ามาดูกล้อง ตอนที่ เราต้องการนะครับแล้วเป็นการสำรวจพื้นที่รอบๆ พื้นที่ที่เราติดตั้งกล้องด้วยว่ามีอะไรผิดปกติตรงไหนอย่างไรไหมนะครับ ไหมครับ คือนกมันไม่กลัวกล้องอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่คนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็สามารถแอบส่องดูได้หรือจะลองซูมนะครับนะครับซูมเข้าไปได้ ซูมเข้าไปได้นี่ ซูมแต่ว่าเป็นซูมดิจิตอลนะครับไม่ใช่ซูมโดยตัวกล้องมันมีเลนส์ซูมนะครับไม่ใช่นะครับ เนี่ยก็ซูมไปนะครับก็ สามารถแอบดู สัตว์แอบดู พฤติกรรมของสัตว์ได้ไหมครับนี่ง่ายๆเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ซูมได้เหมือนกัน ซูมได้เหมือนกันแต่เป็นซูมแบบดิจิตอลนะครับ ไหมครับเนี่ยคือกล้องไม่ได้ลิ่นไปไหนไม่ได้เคลื่อนย้ายตรงไหนนะครับแค่เราซูมเข้าไปดูแค่นั้นเองนะแล้วก็กลับมาเป็นสภาวะเดิม นี่ไหมครับง่ายๆเลยนะครับอันนี้คือการดู กล้องวงจรปิด V380 โดยใช้อุปกรณ์มากกว่า1ตัว สามารถดูพร้อมกันได้ไหม นะครับการจะดูในลักษณะนี้ได้เนี่ยเราต้องล็อกอินโดยใช้ User Password เดียวกันนะครับ เราลงทะเบียนแค่ครั้งเดียวนะครับ ลงใดตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เป็นตัวตั้งค่าจากนั้นเราก็ เอา Password นะครับ ตัวเอาอีเมลนะครับที่เราลงทะเบียนไว้กับแอปนะครับแล้วก็เอา password มากรอกบนแอปได้เลยทีนี้เดี๋ยวผมจะลองออกจาก แอปตัวนี้ดูนะครับ โอเค ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เร็วกว่านะครับAndroid เดี๋ยวค่อยออกสมมติว่าออกจากแอปนี้เลยนะครับผม ออกไปเลยอย่างนี้เลยนะครับรูดทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ลองเปิดเข้ามาใหม่ดู ทีนี้ถ้าเครื่องไหนค้างอยู่นะครับเครื่องไหนค้างอยู่ มันจะแจ้งนะครับเดี๋ยวลองผมเข้าไป เราไม่อัปเดตอะไรนะครับปุ๊บ เนี่ยนะครับ อันนี้แสดงว่าออกมายังไม่ได้ ถึงเวลาที่มันจะกำหนดไว้นะครับก็คือสามารถยังเข้าไปดูได้ต่อนะครับ นี่ก็ดูได้ต่อ แต่ถ้าเราทิ้งเวลาไว้ นะครับ ทิ้งเวลาไว้ เราจำเป็นจะต้องมากรอก user password ใหม่ นะครับจะต้องมากรอก user password ใหม่ทีนี้ผมค้างตัวนี้มั่งออกจากตัวนี้มั่งนะครับ ออกจากตัวนี้มั่งconfirm ออกไปเลย นี่สังเกตไหมครับ เครื่องนี้ ถ้าออกไปแล้วมันบังคับให้เราเข้าใหม่ นะครับต้องกรอก user password เข้าใหม่แต่ตัวนี้ เปิดค้างเพื่อดูอยู่ นะครับณเวลาปัจจุบันนะครับ ทีนี้ถ้าจะเข้า เราต้อง ล็อกอินโดยใช้เห็นไหมครับ อีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับถ้าเราไม่ทราบรหัสผ่านเราก็ดูกล้องตัวนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าการลงทะเบียนเนี่ยเราต้อง ทราบถึง ตัวอีเมลที่เราลงทะเบียนแล้วก็รหัสผ่านจำไว้ให้ดีเลยนะครับเพราะว่า เราสามารถที่จะดู ในมือถือเครื่องอื่นนะครับดูในมือถือก็ได้นะครับ สามารถดูในมือถือก็ได้แต่ว่าการจะดูบนมือถือเราก็ต้องลงแอป V380 Pro ให้เรียบร้อย แล้วก็เอาอีเมลกับ password ไปล็อกอินนะครับเดี๋ยวผมกรอกอีเมล password นิดนึง ทีนี้ผมกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ กรอกเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับกดเข้าสู่ระบบไปนะครับเนี่ยครับกดเข้าสู่ระบบไป พอกดเข้าปุ๊บเนี่ยเห็นไหมกล้องมันจะขึ้นเลยนะครับเนี่ยเราไม่ต้องลงทะเบียนในมือถือหรือว่าอุปกรณ์ที่เราต้องการดู ตัวกล้อง โดยไม่จำเป็นจะต้องลง ไปตั้งค่าอะไรอีกแล้วนะครับคือตั้งค่ารอบเดียว พอเรามีมือถืออีกตัวหนึ่งนะครับมีมือถืออีกตัวหนึ่งขึ้นมา เราก็เอาอีเมล password ไปกรอกแล้วก็เข้าสู่ระบบกดดูได้เลย เนี่ยครับกดดูได้เลยนี่กดดูได้เลย ทีนี้มาดูตัวนี้มั่ง ก็ดูได้เหมือนกันนะครับดูได้พร้อมกันทีนี้ออกจากตัวนี้บ้าง ออกไปเลย ออกไปเลย รูดแอปทิ้งไปเลยดูซิว่าเข้าใหม่ เดี๋ยวทิ้งเวลาไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ดูซิว่าหลังจากที่เราทิ้งเวลาไว้เนี่ย เราจะเข้าไปดู ตัวกล้องอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมัน ดูได้เลยไหมหรือว่าจะต้องบังคับให้เราล็อกอินนะครับทีนี้มาดูระหว่างนี้ เราก็สำรวจ ตัวกล้องรอบๆไปเป็นพังๆไปก่อนนะครับ อันนี้ทำงานช้าไหมครับแตะไปสักพักหนึ่งมันถึงจะหมุนนะครับเห็นไหมครับเราก็ตรวจสอบ สภาพแวดล้อมรอบๆ บ้านเราหอพักเรา ใน ร้านอาหารใน ร้านขายของชำได้เลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือตรวจสอบสภาวะณปัจจุบันนะครับ ยังไม่ดูย้อนหลังนะครับยังไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอน ดูภาพย้อนหลังกันนะครับ ตอนนี้ สำรวจ พื้นที่โดยรอบอันนี้รถมอเตอร์ไซค์ผมก็จอดหน้าหอนะครับ มีการขโมยมอเตอร์ไซค์หรืออะไรยังไงไหมสังเกตง่ายๆ ทีนี้เราก็กวาดไปดูรอบๆนะครับ ก้มเงยดูกล้องนะครับกล้องตัวนี้ก็หมุนได้รอบตัวนะครับก้มเงยได้นะครับก็สามารถดู ได้หลากหลายมุมมองนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมุนเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับหมายว่าหมุนไปสุดด้านหนึ่ง แล้วก็หมุนย้อนกลับมาอีกสุดอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ก็คือการทำงานของมอเตอร์ ที่ใช้ในการควบคุมการทำงานนะครับของตัวกล้องนะครับ นี่ครับเราก็สั่งงานให้ตัวกล้องเนี่ย แพนไปดูรอบๆได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรผิดปกติไหมเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ อันนี้ก็ยังมีร่องรอยของ น้ำฝนอยู่ ในพื้นที่ ลานจอดรถนะครับเนี่ยนะครับ ทีนี้ก็โอเคเราก็ดู มุมมองรอบๆจนพอใจแล้วนะครับทีนี้เรามา ทิ้งเวลาไว้สักพักนะมาดูตัวนี้มั่งนะครับเข้าแอป V380 Pro อีกรอบหนึ่งปุ๊บนะครับ ดูซิว่าเข้าได้เลยไหมนะครับมีเตือนว่าแอป อัปเดตเลยเนี่ยฟ้องละเมื่อกี้ฟ้องละแต่ไม่เห็นจอมันเร็วมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่แอปไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันบอกว่าอะไรครับข้อมูลประจำตัวหมดอายุแล้วโปรดเข้าสู่ระบบอีกครั้งเห็นไหมครับเนี่ยปัญหาตรงนี้เพื่อนๆต้องสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องใดเครื่องหนึ่งอยู่ เหมือนกับตัวนี้เป็นตัวหลักในการควบคุมแหละ ตัวที่จะมาเปิดดูตัวต่อมานะครับตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ต้องล็อกอินใหม่นะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆ เข้าไปแล้วไม่จำรหัสผ่านแล้วจะมาดูไม่ได้นะครับเราต้องจำรหัสผ่านนะครับแล้วก็กด confirm เหมือนเดิมครับเข้าสู่ระบบ เห็นไหมครับอีเมลก็ต้องใช้อีเมลเดียวกันกับที่เข้าตัวนี้นะครับแล้วก็ให้เรากรอกรหัสผ่าน เข้าสู่ระบบไปนะครับอันนี้ผมกดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ นี่ครับ กดดูกล้องปุ๊บนี่ จะช้าจะเร็วก็อยู่ที่ตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ตอนนี้เห็นไหมครับเปิดขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับมุมมองเดียวกันเลยนะครับเนี่ยมุมมองเดียวกันเลยเนี่ยที่ผมเลือกเอาแท็บเล็ตมา แนะนำให้กับเพื่อนๆดูเนี่ยเพราะว่าจอมันใหญ่นะครับมันใหญ่กว่าตัวมือถือนะครับ ดูง่ายเครื่องนี้อาจจะ ตัวภาพดูสดใสสักนิดนึงนะครับตัวนี้อาจจะ ก็คือแล้วแต่อันนี้คุณภาพของแท็บเล็ตนะครับ ดูคุณภาพของแท็บเล็ตมันมีความ ประสิทธิภาพแตกต่างกันพูดง่ายๆนะครับแต่ว่าทำงานเหมือนกันนี่ อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองควบคุมการหมุน ลองแพนไปทางขวาดู แน่ตัวนี้สั่งละนี่ตัวนี้ยังไม่หมุนนะเดี๋ยวหมุนตามเห็นไหมครับ สั่งอีกนะครับ คือตัวไหนควบคุมตัวนั้นก็เอาไว้ดูนะครับ หรือจะเอา อีกตัวควบคุมก็ได้นะก็ ต่างคนต่างใช้สิทธิ์เหมือนกันนะครับ แต่เครื่องนี้มันช้ากว่าแต่ตัวนี้มันไปก่อนละ เหมือนเครื่องนี้อยู่คนละที่กันเลยนะครับแต่ว่าดูกล้องตัวเดียวกันได้นะครับตัวเดียวเลยนะครับ เห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้สอนว่าติดตั้งกล้องมากกว่า1ตัวหน้าตาจะเป็นยังไงอะไรอีกนะครับถ้ามีโอกาสผมจะเอา มาทำคลิปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งนะครับจะมาสอนให้ดูภาพย้อนหลังนะครับที่เราบันทึกไว้ในเมมนะครับตอนนี้ก็ให้ดูเบื้องต้นก่อนก็ได้ดูที่ ตัวคำว่าถอยหลังตัวนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับขึ้นมา ขึ้นมาละ นะครับมีปัญหาแล้วนะครับ บอกว่าเครื่องนี้กลายเป็นเครื่องหลักแล้วตัวนี้ต้องมาล็อกอินใหม่แล้ว confirm เห็นไหมหลุดออกไปละ ออกไปต้องมา ล็อกอินใหม่มาดูเครื่องนี้ก็ได้นะครับ กดตรงคำว่าการเล่นภาพการเล่นย้อนหลังกดดู เนี่ยครับ อันนี้ ดูบน SD card ก็คืออยู่บนเมมเรานะครับเดี๋ยวเรา ย้อนดูภาพเห็นไหมแถบสีม่วงๆนี่คือแถบสีสำหรับการย้อนดูนะครับแล้วก็รูดดูเลยนะครับมันดูได้ตอนเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวลงรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับพอดีผมเพิ่งตั้งเวลานะครับ เวลา มันไม่ตรงนะครับตั้งแต่ตอนที่ผมตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรกนะครับเนี่ย มีรถมา ให้ดูรถอันนี้คือภาพย้อนหลังนะครับนี่ภาพย้อนหลังนะครับเนี่ยนะครับให้ดูชัดๆเลย แล้วก็สังเกตได้ใครเข้าใครออกบ้านเราหอพักเรานะครับเกิดเหตุการณ์อะไร ช่วงเวลากี่โมงเห็นไหมครับเนี่ย หรืออาจจะย้อนกลับไปดูอีกก็ได้เนี่ยย้อนกลับไปดู เหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่อะไรประมาณนี้นะประมาณนี้ แล้วก็ปล่อย ไปนะอันนี้อันนั้นน้ำจิ้มเนาะเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับเพราะว่าการดูภาพย้อนหลังมันจะต้องลงรายละเอียด มากสักนิดหนึ่งอันนี้เรา แถมให้นะครับช่วงท้ายของคลิปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปในการดูภาพย้อนหลังตัวนี้ การดูภาพย้อนหลังผมเนี่ยผมเริ่มบันทึกที่วันที่5นะครับ เริ่มบันทึกที่5มิถุนายนนะครับ2566นะครับก็คือเดือนนี้แหละนะครับ ทีนี้วันนี้ก็มาบันทึกทิ้งไว้ 4-5 วันแล้ว5 6 7 8 9นะครับ1 2 3 4 5มาเข้าวันที่5แล้ว นะครับเข้าวันที่5แล้วทีนี้ก็ จะปล่อยให้มันลองบันทึกดูนะครับว่าหน่วยความจำ32กิกผมเนี่ยมันบันทึก ได้กี่วันนะครับเราจะได้เป็นข้อมูลด้วย นะว่าถ้ามันเพิ่มหน่วยความจำเป็น64กิก256กิกโทษ128กิกเนี่ยนะครับคือตัวกล้องเนี่ยรองรับการใส่เมมได้แค่128กิกนะถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าเอาพอประหยัดนะก็เอา กล้อง มาใส่แค่เมม32กิกก็พอนะครับมันราคาไม่แพงนะครับซึ่งมันต้องใช้เมมของแท้ด้วยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์ติดตามไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม